สวัสดีนะคะสำหรับนักเรียนที่อยู่ที่บ้านนะคะลูกนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนในหนังสือท็อปนะคะหนังสือท็อปเห็นไหมคะ นักเรียนดูที่หน้า 58 ลูกนะคะ หน้าที่ 58 เรื่องสำนวนภาษาสำนวนเปรียบเทียบคำพังเพยสุภาษิตนะคะเขาบอกว่าสำนวนก็หมายถึงกลุ่มคำนะคะ ซึ่งทำไมคะพูดต่อๆกันมานานแล้วทีนี้นักเรียนขีดเส้นนิดนึงลูก เห็นไหมขีดคำว่าสำนวนภาษาหมายถึงคำหรือกลุ่มคำที่มีความหมายลึกซึ้ง และนะคะนักเรียนดูบรรทัดที่3ลูก และความหมายนั้นจะต้องเป็นที่ยอมรับในหมู่คณะ และเข้าใจตรงกันสำหรับเจ้าของภาษานะคะ ไม่ใช่เราพูดสำนวนเราอยู่คนเดียวคนอื่นไม่รู้เรื่องไม่ได้นะคะ ทุกคนก็จะต้องเข้าใจเหมือนกันนะคะทีนี้มาดูสำนวนก็จะแบ่งออกเป็นสำนวนการเปรียบเทียบ นักเรียนดูหน้า 59 ลูก เห็นไหมคะ เจอไหมคะเขาบอกว่าสำนวนเปรียบเทียบจะหมายถึงกลุ่มคำที่กล่าวเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นภาพตามที่ผู้แต่งต้องการนะคะพูดให้เห็นภาพนะสามารถนึกเป็นมโนภาพได้นะคะ เป็นอะไรโวหารได้พรรณนาใช่ไหมคะพรรณนาโวหารก็คือสามารถมองภาพในมโนภาพได้นั่นเองเช่นก็บอกว่าเห็นไหมผิวขาวอย่างหยวกกล้วยนักเรียนอาจจะไม่รู้จักหยวกกล้วยหยวกกล้วยข้างในอะลูกไส้กลางมาเลยมันจะขาวนะหรือเมืองนี้แห้งแล้งเหมือนทะเลทราย นักเรียนก็รู้อยู่แล้วทะเลทรายมันมีน้ำไหมคะไม่มีใช่ไหมคะมีแต่ทรายแล้วก็มีแต่ความร้อนนะก็ถึงได้บอกว่าแห้งแล้งเหมือนทะเลทรายเลย ตรงหน้าเราไม่มีทะเลทรายแต่เราสามารถนึกได้ไหมนึกได้นะคะต่อไปนักเรียนมาดูคำพังเพยนะคะ ขีดเส้นนะคะลูกเขาบอกว่าหมายถึงคำที่กล่าวขึ้นมาลอยๆเป็นคำกลางเพื่อตัดความให้เข้ากับเรื่องที่มีลักษณะเป็นการแสดงความคิดเห็นคำพังเพยจะเป็นการพูดแสดงความคิดเห็นนะคะแต่จะต้องมีอะไรด้วยมีประโยคมารองรับนะจะได้ให้เข้ากับเรื่องพูดเรื่องอะไรก็เรื่องนั้นแหละนะคะเป็นการเปรียบเทียบนะคะเอ้ยโทษค่ะเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะอันนี้จะไม่ได้มุ่งสั่งสอนนะไม่ได้มุ่งสั่งสอนแล้วก็ไม่ได้เน้นให้ปฏิบัติตามนะอาจจะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะคะนักเรียนดูเขาบอกว่าดูอันที่3ลูกเลือดข้นกว่าน้ำเลือดนักเรียนเลือดทุกคนก็รู้อยู่แล้วนักเรียนเวลาเลือดไหลเนี่ยนักเรียนไปดูสิความเข้มข้นมันจะเยอะใช่ไหมส่วนน้ำเนี่ยมันจะใสคำว่าเลือดข้นกว่าน้ำก็หมายถึงว่าลูกหลานอะผู้ปกครองย่อมรักมากกว่าลูกคนข้างบ้านเอางี้เอาง่ายๆนะมีเด็ก2คนคนหนึ่งเป็นหลานแท้ๆแต่อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นเด็กข้างบ้านถามว่าเวลาคุณย่าคุณยายให้ขนม หรือให้แสดงความรักน่าจะแสดงความรักใครมากกว่ากัน ก็ต้องหลานใช่ไหมคะกับคนข้างบ้านก็มีให้แต่ทำไมคะน้อยกว่านะอันนี้ก็คือเป็นการใช้คำพังเพยว่าคือเลือดอ่ะย่อมข้นกว่าน้ำอยู่แล้วนะคะ ต่อไปอีกอันหนึ่งสุภาษิตค่ะ นักเรียนดูด้านล่างเลยลูกเห็นไหมสุภาษิตก็คือข้อความที่กล่าวต่อมาช้านานแล้ว อันนี้จะเป็นการอะไรคะเป็นคติสอนใจนะ เนี่ยเดี๋ยวคุณครูยกตัวอย่างให้ดูนักเรียนดูน้ำเชี่ยวอย่าขวางเรือ นักเรียนคำว่าน้ำเชี่ยวอ่ะเหมือนว่าอ้าวน้ำกำลังไหลแรงๆฝนตกหนักน้ำไหลแรงเนี่ยเราเอาเรือไปขวางอ่ะมันต้านทานไหวไหมไม่ไหวใช่ไหมหรือ ถ้าเกิดเปรียบเหมือนคนกำลังทะเลาะกันสองคนอ่ะเราเป็นคนไปห้ามอ่ะเขากำลังทะเลาะกันเนี่ยเราคิดว่าเราจะห้ามเขาได้ไหม นะก็ไม่ได้เพราะต่างคนก็อย่างอารมณ์ยังแรงอยู่เราก็ต้องทำไมครับปล่อยให้เบานิดนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปห้ามนะคะ ทีนี้จะมีแบบฝึกหัดลูกนะหน้าที่60กับ61นะคะจะมีแบบฝึกหัดอยู่2หน้าเดี๋ยวให้นักเรียนทำนะคะ ค่ะแล้วเดี๋ยวครูจะมีเฉลยมาทีหลังนะคะค่ะสวัสดีค่ะ